สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมเข้ามาในไร่นะครับวันนี้ก็ปฏิบัติตาม มาตรการของโรคโควิด -19 นะครับสวมแมสเรียบร้อยแต่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ในสวนเนี่ยขออนุญาตที่จะเอาแมสออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครเลยนะครับมีแต่ต้นไม้มีแต่อากาศที่ดีนะครับเพื่อจะให้เสียงเนี่ยชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาดูอีกมิติหนึ่งของไร่องุ่นคุณหวาน นะครับปกติแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ไร่เห็นลูกของผลองุ่นต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยแต่วันนี้ผมจะพามาดูต้นทาง ขององุ่นนะครับมาดูต้นทางนะฮะ คือตอนนี้นะครับผมมีที่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลดอนยายหอมอำเภอ สามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งที่สถานที่ตรงนี้นะครับมีอยู่ประมาณ15ไร่นะครับผมก็เอาที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมาทำนะครับมาปลูกเขาเรียกว่าปลูกเนี่ย องุ่น ที่เรียกว่าองุ่นป่านะครับจริงๆแล้วองุ่นป่านี่นะครับเนี่ยมันไม่ใช่องุ่นที่มาจากในประเทศไทยนะครับเป็นองุ่นเนี่ยนะที่มีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาเรียกว่า Couderc นะครับมันมีรหัสประจำตัวของไอเขาเรียกว่าองุ่นป่านี้คือ 1613 Couderc 1613 นะครับ องุ่นตัวที่ว่านี้นะครับพันธุ์นี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่านะครับทนต่อสภาพอากาศในประเทศไทยได้ดีนะครับแล้วก็มีความทนต่อสภาพอากาศที่ชื้นเช่นน้ำแฉะน้ำขังเนี่ยองุ่นพันธุ์ Couderc 1613 นี้ก็จะทนได้นะครับแล้วก็ทนต่อโรคไส้เดือนหรือโรคที่อยู่ในดินได้มากเพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยเขาก็เลยนิยมปลูกนะครับองุ่นป่าพันธุ์ Couderc 1613 เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ในการที่จะไปเสียบยอดหรือเสียบข้าง ต่างๆกันต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับนี่นะฮะเป็นสวนองุ่นนะครับที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการ ตอนวิธีการทำเป็นตุ้มเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวตามผมมานะครับ ที่นี่นะครับจะเข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษหน่อยนะครับต้องใช้เขาเรียกว่าศิลปะในการเดินนะครับว่าการถ่วงดุลของร่างกายนะครับกับสะพานเล็กๆไม้ไผ่สองท่อนเนี่ยจะไปยังไงก็ ต้องใช้ความสามารถ
นะครับปกติเนี่ยผมก็จะไม่ต้องใช้ลวดขึงนะฮะแต่ว่าใช้ลวดขึงก็ต้องยึดไว้หน่อยนะครับเรื่องของการตกน้ำกับชาวสวนเป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ชมฮะ ตกได้แต่ว่ากล้องไม่อย่าตกแล้วกันนะ <laughs> ตามมาเลยครับตามมาเลยครับเนี่ยปลอดภัยแล้วฮะ
นี่นะครับหลังจากที่เดินข้ามสะพานเล็กๆมานะครับก็มาดูนะครับองุ่นป่านะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ครับองุ่นป่านะคือ เดิมเลยนะฮะเดิมเลยเนี่ยก็เอาต้นองุ่นป่านี่แหละมาปลูกนะครับมาปลูก ทีนี้เราปลูกองุ่นป่าที่ว่านี้นะครับเราจะไม่สามารถเอาไปผลิตเป็นผลขององุ่นได้องุ่นป่า Couderc 1613 นี้นะครับ จะเอามาใช้ประโยชน์ในแง่ของการเป็นแม่พันธุ์ในการเอาไปเสียบยอด หรือไม่ก็เสียบข้างอย่างเดียวท่านผู้ชมที่เคารพฮะนี่ใช่ไหมครับทีนี้เอานะครับอย่างที่บอกว่าในพื้นที่บริเวณนี้นะครับผมปลูกไว้เนี่ยประมาณสัก 2,000 ต้นนะครับแต่ละต้นก็จะมีกิ่งออกมาแบบนี้นะครับกิ่งออกมานะครับกิ่งออกมาจากต้นเนี่ยในแต่ละกิ่งนะครับเราก็จะใช้กิ่งนี้นะครับมาเป็นการตอนนะครับอย่างที่เราเรียกว่าตุ้มตอนนะครับตุ้มตอนในกิ่งหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถตอนได้เนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณสัก 2-3 ตุ้มเป็นต้นไปท่านผู้ชมฮะนี่นะครับลักษณะการตอนนะฮะเราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับมัดใส่นะครับกับพลาสติกนะฮะแล้วก็มียางรัดเนี่ยตรงหัวขุยมะพร้าวแล้วก็ปาดนะฮะปาดตรงข้างๆของพลาสติกเนี่ยนะครับ หุ้มเข้าไปนะครับเอาไปสวมกับ กิ่งองุ่นป่าซึ่งเราก็ปาดนะครับปาดกิ่งองุ่นป่าเนี่ยลักษณะเอาเปลือกออกนะครับเพื่อจะให้เขางอกนะฮะงอกนะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าเนี่ยในแต่ละกิ่งเนี่ยก็อาจจะใช้ประมาณสัก 2-3 ตุ้มก็สุดแท้แต่ความยาวของกิ่งนะครับท่านผู้ชมฮะทีนี้ถามว่านะครับการตอนแบบนี้หรือที่เรียกกันว่าตุ้มตอนเนี่ยนะครับจะใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะสามารถตัดและก็เอาไป เสียบตานะครับไปเสียบยอดหรือเสียบตา ในองุ่นพันธุ์ต่างๆที่เราต้องการได้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก20 วัน 20 วันเนี่ยรากก็จะงอกออกมาตรงนี้นะครับรากจะงอกออกมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่รากมันงอกไอ้ตัวนี้ก็ได้ประมาณสัก15 วันแล้วนะครับรากก็ออกกำลังจะเริ่มก็ออกมานะครับพอรากงอกเสร็จปั๊บถามว่าทำไงต่อไปเราก็ตัดครับเอากรรไกรนี่ตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้นะฮะแล้วก็เอาตัวที่ตัดแล้วเนี่ยนะครับไปเสียบยอดเอาพันธุ์องุ่นที่เราต้องการเนี่ยนะครับมาเสียบยอดนะครับหรือมาเสียบข้างก็สุดแท้แต่ก็เอาไปเพาะเอาไปปลูกกันต่อไปท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ แล้วก็อธิบายให้ฟังนี่คือนะครับเนี่ยนี่คือองุ่นป่านะครับองุ่นป่าอย่างที่บอกว่าองุ่นป่าเนี่ยเอาไปทำเป็นผลิตผลเรื่องของผลไม่ได้นะครับเอามาใช้ได้แค่เป็นตัวแม่ในการที่จะติดตาเสียบยอดเพื่อจะขยายพันธุ์กันต่อไปท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของตุ้มตอนนะฮะจากต้นพันธุ์องุ่นป่านี่นะครับเนี่ยเวลาเราตอนนี่นะฮะเราก็จะใช้เวลาประมาณสัก20 วันนะครับรากก็จะงอกออกมา คืองอกออกมาเต็มเลยนะฮะด้วยความสมบูรณ์ของต้นนะฮะอย่างเช่นเนี่ยความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรากงอกออกมานะครับ20 วันเป็นอย่างน้อยเราถึงตัดแล้วก็เอาไปเสียบยอดหรือว่าเสียบตาข้างก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ เราจะดูได้อย่างไงว่านะครับตุ้มที่เราเอามาตอนแล้วเนี่ยนะครับพร้อมที่จะปลูกนะครับ แล้วนะฮะมาดูที่รากครับท่านผู้ชมฮะดูที่รากนี่นะฮะมาเลยครับนี่นะฮะ อย่างเช่นกิ่งนี้นี่รากนะฮะรากเนี่ยที่เป็นเส้นๆนี่นะครับรากออกมาเต็มเลยนะครับรากออกมาเต็มเลยนี่นะครับพร้อมแล้วอันนี้ก็จะพร้อมที่จะตัดแล้วนะฮะตัดแล้วก็จะเอาไปเป็นต้นพันธุ์นะครับตัดตรงไหนอย่างที่บอกว่าตัดตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ตั้งขึ้นแล้วก็จะเสียบยอดก็แล้วแต่นะครับว่ายังไงทีนี้ มีหลายท่านนะครับก็สงสัยเหมือนกันนะครับบอกว่าไอ้ประเภทที่เป็นตุ้มตอนแบบนี้นะครับตุ้มตอนแบบนี้สมมุติว่าท่านเนี่ยมีตาองุ่นนะครับท่านจะได้มาจากไหนก็สุดแท้แต่ท่านมีตาแต่ว่าอยากจะได้ตัวต้นพันธุ์นะครับเป็นแม่เนี่ยนะครับจะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียบยอดหรือเสียบข้างก็สุดแท้แต่ของท่านเนี่ย จะเอาจากไร่ของผมได้ไหมนะครับผมมีความยินดีมากนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับผมก็อยากส่งเสริมให้ท่านผู้ชมนะครับนะฮะมาร่วมกันปลูกองุ่นนะครับอย่างน้อยก็มีอาชีพนะครับมีอาชีพได้รับประทานนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่จะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้นะครับถ้าหากว่าทำเป็นกิจจลักษณะท่านสามารถที่จะติดต่อนะครับมานะครับคือมันมี2กรณีท่านผู้ชมฮะได้ชมคลิปนี้แล้วมี2กรณีหนึ่งกรณีหนึ่งอยากจะได้ที่เป็นตุ้มตอนแบบนี้นะครับเอาพันธุ์ที่ตัวเองมีอยู่นี่นะครับเนี่ยไปเสียบยอดหรือไปเสียบตาข้างเอง นะครับสอง อยากจะได้ต้นพันธุ์องุ่นป่าที่ผมเสียบ ยอดและก็เสียบตาข้างแล้วนะครับ ได้ทั้งสองกรณี
มีกว่า10สายพันธุ์
นะครับผมมีพันธุ์องุ่นนี่นะครับมากกว่า10สายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นตาของพันธุ์แท้ที่นะครับที่มาจากต่างประเทศอะไรต่างๆนี่นะฮะมานะครับซึ่งผมก็เสียบยอดไว้นะครับก็เสียบข้างไว้ก็มีนะครับหรือท่านนะครับอยากจะได้ตุ้มตอนแบบนี้เอาไปเสียบเองนะครับผมก็พร้อมที่จะบริการให้กับท่านนะครับอย่างที่บอกว่าเนี่ยผมอยากจะให้ พี่น้องและก็ประชาชนทุกคนนี่นะครับเราจะต้องช่วยกันหมายความว่าณเวลานี้นะครับมันมีโรคโควิดเข้ามาถ้าหากว่าเราไปจมปักอยู่กับสถานการณ์แบบนั้นนะครับมันก็อาจจะมีความเครียดให้เรามาลองดูนะครับไม่ต้องปลูกมากไม่ต้องปลูกเยอะในตอนแรกๆนะครับปลูกต้น2ต้นกิ่ง2กิ่งไปก่อนนะครับถ้าหากว่าเรามีความพร้อมมากกว่านั้นนะครับก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหนึ่งนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาว่าง มีเวลาว่างมากๆเนี่ยมันคิดไปเรื่อยเปื่อยนะครับมันคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าเมื่อใดเรามีอาชีพนะครับเรามีอาชีพทำแบบนี้นะครับวันเวลามันผ่านไปเร็วมากนะครับเราไม่มีเวลาคิดไปถึงอย่างอื่นเลยนอกเหนือจากว่าเรื่องของการปลูกพืชนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมฮะอยากปลูกองุ่นอยากได้พันธุ์นะครับเป็นแบบตอตุ้มตอนแบบนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์เนี่ยติดต่อเข้ามาเลยนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 081 808 8745 นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ของคุณณัฐภูมินะครับซึ่งเป็นผู้จัดการไร่องุ่นคุณหวานก็เป็นลูกชายนะครับนอกจากเบอร์โทรศัพท์ของผู้จัดการไร่นะก็ติดต่อมาทางช่องทางของทาง Facebook นะครับ Facebook เนี่ยภาษาไทยนะครับไร่องุ่นคุณหวานเนี่ย search เข้าไปเลยนะครับก็พิมพ์มานะครับท่านก็จะสามารถเนี่ยจะได้นะครับ ตอบมีข้อซักถามก็จะมีการถามตอบแล้วก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกองุ่นไปด้วยกันนะครับเราจะมาร่วมกันในการปลูกองุ่นนะครับเพราะผมเชื่อว่าองุ่นนะครับคือพืชนางกวักถ้าท่านปลูกได้นะครับก็จะกวักคนเข้ามาดูมาชมตลอดเวลานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการและก็ชื่นชอบนะครับในข้อมูลต่างๆนะครับจากไร่องุ่นคุณหวานเกี่ยวกับการปลูกองุ่นนะครับท่านก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยได้รับชมพร้อมๆกันนะครับในวงกว้างก็กรุณากด ไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับนี่นะครับเนื่องจากว่าเวลาผมทำคลิปมาเนี่ยนะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องของการปลูกองุ่นแบบทันทีทันใดเลยนะครับ